มานะครับลูกค้ากันมาวันนี้จะมา ให้ดูเครื่องสภาพ 90% อีกแล้วตัวนี้จะเป็นยันม่า 3 สูบ จะเป็นรหัส 3TNM นะ NM72 ตัวนี้นะครับใน Google ก็แรงม้าก็จะอยู่ประมาณ 24 24 25 แรง 3,600 รอบ แต่ของเราไม่บอกเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ 20 กว่าแรงนะประมาณ 23 แรงก็พอนะครับถ้าลูกค้าอยากดูก็เข้าไปดูใน Google ได้ว่ารหัสเครื่อง 3TNM เนี่ยกี่แรงม้า แล้วเราก็จะคัดสภาพปูไม่ใช่คัดนะ ตัวนี้มันมาสวยจริงๆ มีไดตะกร้อด้วยครับ ดูดิ ดูถ้อยเสีย โอ้โห แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยอะไดสตาร์ทขาวๆแป๊บๆเอาเปิดน้ำมา เปิดน้ำมาเราจะผ่านน้ำมายุบตัว ดูความสวยงาม โอ้รุ่นนี้เป็นปั๊มกัลวานาเลยนะปกติ 72 นี่เป็นปั๊มฝังนะ ตัวนี้เป็น MM นี่ก็เรียกปั๊มกัลวานาแล้ว เอาไป ให้ฟังเสียงไปไปเลย โอ้โห ดูครับฟันเงินนี่เนี่ย ใช้ยาวๆไปเลยนะตัวเนี้ย ยอดเลย ข้างในน้ำมันเครื่องวิ่งไปเห็นไหมนะนี่ น้ำมันใหม่กิ๊บเลยครับนี่ น้ำมันมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่เราไม่ได้ถ่ายออกนะ โอ้ ดูตรงนั้นเลยนี่เราจะเร่งให้ดูนี่ โอ้รอบจัดนะรอบจัดนะจับนิ่งๆ โอ้รอบจัดมากเลยครับ โอ้โห นิ่มดีครับเดี๋ยว ไปดู ไม่มีลมดันไม่ไอไม่หลวมนะครับลูกค้าโอ้โหแจ๋วๆกันไปเลย สุดยอดครับ โอ้โห อ่ะตัวนี้เอาเบาดับได้เลยนะ รุ่นนี้เบาดับได้เลยนะ เดี๋ยวเบาดับให้เลย มันมีขาคันเร่งอันเดียว โอ้โหแรงอัดแรงเหวี่ยงดีครับแจ๋วครับ